สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ออกมาแก้ตัวอีกแล้ว ย่าอาชิ ยิ่งแก่ ยิ่งเป็นลิงพันหลัก ย่าผิดเหรอ ที่ไปอวยจำเลย ไม่ผิดหรอก ตรงไหน มีของสกปรก ปอบกระสือ มันก็ไปหากิน ไปคลุกคลี แต่ทำแล้วก็ต้องรับผลว่า คนเขาอยากวิจารณ์ เขาก็วิจารณ์ คุณทำช่อง หากินกับการขายตัว ขายชีวิตตัวเอง คนเขาบริโภคชีวิตบัดซบของคุณ ถ้ามันไม่ถูกจริตไม่ถูกใจเขาก็วิจารณ์ ลองคิดในแง่ดีสิย่าอาชิ คิดบวกแบบที่อีแตนมันสอนน่ะ ว่าเขาจะเอาไปแขวน เอาไปวิจารณ์ได้ เขาต้องเข้ามาดู มาฟังย่าอาชิ ก็ได้ยอดวิวไง หัดคิดเรื่องดีๆ เป็นไหม ไม่ใช่ คิดแต่เข้าข้างตัวเอง แล้วนั่งบีบน้ำตา ย่าคนบ้านๆ ย่าไม่รู้หนังสือ บ้านๆ แต่แอบเข้ารีสอร์ทเต่างอย นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ย่าอาชิไม่ผิด ที่จะคบหาช่วยไอ้พวย แต่ลูกย่าอาชินี่แหละผิดเต็มๆ แล้วจะเจอคุกด้วย ที่ไปคุกคามยายสมควร ไปตะโกนด่านะแต่หยาบคาย อันนี้ผิด ย่าอาชิอย่าบอกว่า ย่าไม่รู้ว่าใครเป็นพยานในคดีบ้าง เด็กแก๊งจำปา หมายังรู้เลยว่า ต้องโดนเรียกเป็นพยานแน่นอน โดยเฉพาะ เบนซ์ที่ย่าไปถามเด็ก ให้เด็กเล่า แล้วยัดความคิดใส่หัวเด็ก ถ้าย่าอาชิไม่รู้ก็โง่กว่าหมาละค่ะ แล้วยายน้อม ย่าอาชิ จะบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นพยานได้ยังไง ในเมื่อย่าอาชิเห็นตำรวจมาหายายน้อม ย่าอาชิ รีบ แล่นไปถามว่าตำรวจมาทำไม แล้วยังเสนอว่า จะให้พ่ออาชิ พายายน้อมไปหาตำรวจเอง ไม่คิดค่าเหมารถหรอก บริการฟรี ทั้งหมดนี้ มันมีคลิปของย่าอาชิเป็นหลักฐาน เลิกบีบน้ำตา ย่าไม่รู้ย่าคนบ้านๆคนไม่รู้จะเป็นเจ้ามือไฮโลได้หรือคะ ถามตรงๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เหมือนคลิปนี้จะลบไปแล้วค่ะป้า หาไม่เจอเหมือนกันค่ะ ฉลาดแต่เรื่องโง่ ยกให้นางนี้เลย ขอให้มึงติดคุก และถอนประกันตัว ไอ้ป่วย อวยจนไข่จำเลยไม่มีขนล่ะ เฮียเดบอก ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เหมือนกันอย่างกับแกะ ฟ้าจะผ่าปอบได้ไหมนะ ชอบกินของสกปรกโสโครก จุกไหม อาหิ ป้าบัวจัดเน้นๆแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ย่าข้างบ้านเรา หน้าตาไม่พัฒนาเลย เจ้า จุดๆคนนายคน ใหญ่คนนี้เป็นหนึ่ง ในฝีรอบรูทวารจำเลย แต่เป็นฝีมีหนอง พร้อมระเบิดใส่ตูดพวยทุกเมื่อ คนแบบย่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์ หากเรื่องใดเข้าข่ายผิดกฎหมาย ก็ควรใช้กฎหมายจัดการให้สิ้นซากไปจะได้เข็ด ไม่งั้นก็จะเจอเรื่องรำคาญใจ แบบนี้เรื่อยๆ เสียอารมณ์รุ้นคดีหมด จัดการเสียที ใครเป็นผู้เสียหายหรือถูกกระทำนะครับฝากไว้ด้วยครับ ยายทำเพื่อเงินอย่างเดียวฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางด้านชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณพลือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าคนที่ออกจากไอ้พล อีแตนเนรคุณ กูอยากถามว่า ไอ้พลอีแตน มันมีบุญคุณอะไรต่อคนเขา มันเป็นพ่อเป็นแม่ ให้กำเนิด เขามาหรือไง ไอ้พวกสมองกรวง หลงเฮียไรจนโงหัวไม่ขึ้นว่ะ แต่ไอ้พลอีแตนนี่แหละ ต้องสำนึกในบุญคุณคน ไม่ว่า จะเป็น FC หรือพวกขี้ข้าข้างกาย พูดแล้วแม่งขึ้น หาทางลงก่อนกู พวกมึงดูหนังหน้ามันสิ คนอย่างมันเหรอเป็นคนมีบุญคุณต่อคน เนรคุณไม่ว่าสิ หัวฝ่ายเอ้ย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ศีลเสมอกัน พวกที่มาก็แค่หวังรายได้ ที่จะได้กินไปเดือนๆหมดประโยชน์ก็ลากันไปตามใจ แต่ละคน ส่วนไอ้พวยอีเธอก็มีขี้ข้ารองมือรองทีนให้ใช้ ทำโดยที่ตนไม่ต้องทำอะไร ให้มันถ่าย แถมตั้งช่องขึ้นมา ก็จ่ายสวย ถ่ายมันแบบรายเดือนได้ผลประโยชน์ ร่วมกันเพื่อยอดวิว ในอนาคต ในวันที่ยังสดใส ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสภาพแล้วรับไปได้ น่าเกลียดสุดๆดังได้เพราะสื่อ YouTube หมอปลา อุ๊บ แล้วผู้ต้องหา ก็เนรคุณทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า มีใส่อารมณ์ สงสัยกินรังแตนมาแน่นอน กรวดน้ำไปให้ นะไอ้พวย นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ